เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corona ปี เก้าห้า เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ เงางามรอบคันเลยทีเดียวไปขับใช้งานครับเดินทางได้สบาย อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานครับสีเดิมๆแต่โดยรวมแล้วยังเงายังสวยตามรูปนี้เลย ภายในก็สภาพดีเช่นกันครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะเดิมโรงงาน เบาะคนนั่งมีตำหนิบ้างนะครับ รถบ้านเจ้าของใช้งานอยู่ปกติไม่เป็นปัญหาพร้อมไปใช้ต่อได้เลยครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ทะเบียนไม่ขาด สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเองพิกัดดูรถ สายไหมครับ ใกล้ตลาดเซฟวันตะโกนะครับ สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย บอดี้ดีครับ หน้าเดิมหลังเดิม แต่เข็บซอกมุมเดิมๆ ไม่แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ กับราคา สี่หมื่น บาทครับ พร้อมไปขับใช้ต่อได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เล่มครบนะครับ คู่มือยังอยู่ครบเลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดีสมบูรณ์ สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ